วิธีการสร้างเสียงคอรัสเสียงร้องนะครับ ให้เพื่อนๆคลิกขวาที่บริเวณลูกศรตรงนี้นะครับ1ครั้ง แล้วก็ add audio track ขึ้นมา 1 ครั้งกดโอเคนะครับ ให้เพื่อนตั้งชื่อใหม่นะครับเป็น คอรัส 1 แบบนี้นะครับ จากนั้นเพื่อนๆไปที่ ตรงนี้นะครับ ตรงลูกศรชี้ตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆเลือก beat นะครับ คลิกซ้าย1ครั้งนะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆมาขยายตรง ช่องมุมด้านขวาตรงนี้นะครับ กดเครื่องหมายบวกนะครับ คลิกซ้ายกดเครื่องหมายบวกไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ นั้นเพื่อนๆก็เอาเมาส์ชี้ไปตรงเส้นไทม์ไลน์ตรงนี้นะครับ ในส่วนที่ว่างๆแบบนี้นะครับ1อันนะครับ ให้มันลง beat แบบนี้นะครับแล้วเพื่อนก็ คลิกไปที่ track ที่ต้องการจะทำเสียงคอรัสนะครับ เสร็จแล้วคลิกขวา1ครั้ง กดแช่ไว้นะครับ ลากไปที่ รูปกรรไกรแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็ เอารูปกรรไกรมาชี้ตรงเส้นไทม์ไลน์ตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกซ้าย1ครั้งแบบนี้นะครับเอาคลิกขวาเลือกไปที่ ลูกศรแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆคลิกไปที่ส่วนที่เราต้องการตัดออกไปนะครับ เพื่อให้ หัวเนี่ยมันลง beat ตรงนี้พอดีนะครับ จะง่ายต่อการ Copy นะครับ เพื่อนๆก็คลิก ขวา1ครั้ง แล้วคลิกไปที่รูปยางลบแบบนี้นะครับ แล้วก็ คลิกซ้ายในส่วนนี้ออกไปนะครับ แล้วก็คลิกขวา1ครั้งเลื่อนไปที่ ลูกศรแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆ คลิกมาที่ คอรัส1แบบนี้ให้เป็นรูป select track หรือว่ารูป record number แบบนี้นะครับ1ครั้ง เสร็จแล้วเพื่อนๆก็ เอาเมาส์ชี้ไปที่ timeline ตรงนี้นะครับ ให้เส้นไปชนกับ เส้นของเสียงคอรัสที่เราต้องการ ทำเสียงคอรัสตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆกด Ctrl แล้วก็ C เสร็จแล้วก็ Ctrl แล้วก็ V วางลงไปนะครับ ตรงนี้ track ก็จะมาอยู่ตรงคอรัสตรงนี้แล้วนะครับ1อันนะครับ เสร็จแล้วผมจะสร้างเสียงคอรัสตรงนี้ท่อนแรกนะครับ ตรงนี้นะครับ
สิเฮ็ดจั่งใด ให้ใจของเจ้าคืนมา
ผมจะสร้างเสียงคอรัสเฉพาะตรงนี้นะครับ ก่อนที่จะขึ้นตรงนี้นะครับ ผมให้เพื่อนๆไปที่ beat ข้างบนตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆเลือกเป็นคลิกซ้าย1ครั้งนะครับ เลือกเป็น use core type คลิกซ้าย1ครั้ง เสร็จแล้วเพื่อนๆก็ คลิกมาที่บริเวณที่เราต้องการตัด หรือว่าเพื่อนๆก็คลิกขยายมันออกมาแบบนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้ผมคลิกตรงนี้ ผมจะตัดตรงนี้ออกมานะครับ แล้วให้เพื่อนๆเลือกไปที่ track ที่เราต้องการจะตัดนะครับ เสร็จแล้วเพื่อนคลิกขวาค้างไว้ แล้วก็ไปที่รูปกรรไกร นะครับ แล้วก็ทำการตัดตรงนี้นะครับ ก็คลิกขวา1ครั้ง แล้วก็เลื่อนมาที่ลูกศรเหมือนเดิมนะครับ แบบนี้นะครับ ทีนี้ผมจะย่อมันลงมาก่อนนะครับ โดยการกดเครื่องหมายลบ ตรงนี้นะครับ ในตรงนี้ผมจะทำ2ลูกนะครับ ผมจะทำลูกแรกตรงนี้นะครับ
เฮ็ดจังใด ให้ใจ
แล้วก็อีกลูกหนึ่งก็คือ ท่อนประมาณนี้นะครับ ลูกประมาณนี้นะครับ
ให้น้องคนดีเจ้า
เสร็จแล้วผมก็ให้เพื่อนๆเลือกไปที่ตัว บริเวณนี้นะครับ เลือกไปที่บีทอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมก็ขยายออกก่อนแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วเพื่อนๆก็ทำการ เลือกที่แท็กตรงนี้แล้วก็คลิกขวา แล้วก็เลือก รูปกรรไกรแบบนี้นะครับ แล้วก็ ทำการคลิกซ้ายหนึ่งครั้งเพื่อจะตัด ท่อนนี้ออกไปนะครับ เสร็จแล้วคลิกขวาเลือกไปที่ลูกศร แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็ทำการคลิกตรงนี้ ลูกที่เราไม่เอานะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็คลิก ขวาแช่ไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็ไปที่รูปยางลบแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการคลิกซ้ายเพื่อลบออกนะครับ ผมก็จะได้ลูกคอรัส1ลูกคือตัวนี้นะครับ แล้วก็มาทำลูกคอรัสอีกลูกหนึ่งคือตรงนี้นะครับ ผมก็จะทำการขยายมันออกมาก่อนแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆไปเลือกข้างบนตรงบีทตรงนี้เป็น use ข้อไทยเนี่ยเพื่อจะตัดปลายตรงนี้ออกนะครับ เพื่อนๆคลิกไทม์ไลน์มาที่บริเวณนี้นะครับ คลิกขวาเลือกไปที่รูปกรรไกรนะครับ คลิกซ้ายนะครับเพื่อตัดนะครับ คลิกขวา เลือกไปที่รูปลูกศรแบบนี้นะครับ ตรงนี้เอา สามารถเลื่อนได้นะครับ เอาเมาส์ไปคลิกแช่ไว้ตรงนี้แล้วก็ กดค้างแล้วก็โยกได้นะครับ ก็จะตรงนี้ก็จะเลื่อนก็จะเห็นตรงนี้ได้นะครับ เสร็จแล้วผมก็ทำการ ย่อมันลงมาก่อนนะครับ แล้วผมก็ทำการคลิกไปที่แท็กนั้น เสร็จแล้วคลิกขวาแช่ไว้ แล้วก็ไปที่รูปยางลบแบบนี้ แล้วก็กดซ้ายหนึ่งครั้งแบบนี้นะครับ แล้วก็คลิกมาที่รูปลูกศรแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ ผมก็จะได้ลูกคอรัสตรงนี้นะครับ กับตรงนี้นะครับ พอเราได้แล้วนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆก็เอาเมาส์ไปคลิกที่คอรัสหนึ่งแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็ไปที่ insert คลิกซ้ายหนึ่งครั้งแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆ ก็มาที่ select effect type 1ก่อน แล้วผมจะเลือกเป็น dynamic ครับ เพื่อสร้าง compressor ให้แท็กนั้นก่อนนะครับ กด compressor เข้าไปเลยแบบนี้นะครับ ครับกดกากบาทออกก่อนนะครับ ต่อไปนะครับให้เพื่อนๆ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งที่ช่อง select effect type 2 ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาที่ pitch shift correct ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วตรงช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้เพื่อนๆคลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆ ไปที่ ตัว one octave up นะครับ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะครับ แบบนี้นะครับ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งหรือดับเบิลคลิกซ้ายก็ได้นะครับ กดออกไปนะครับ ตัวนี้กดไปก่อนนะครับ นี่ผมจะลองฟังเสียงตรงนี้ดูนะครับ
เฮ็ดจังใด
ตรงนี้เราจะลองฟังเป็นโซโล่ตรงนี้ครับ แค่เสียงคอรัสอย่างเดียวนะครับ แบบนี้นะครับ
สิเฮ็ดจังใด
ครับพอได้ตรงนี้แล้วก็เพื่อนๆก็คลิกขวาที่ช่องตรงนี้หนึ่งครั้งนะครับ เสร็จแล้ว add audio track ตรงนี้ขึ้นมานะครับ กดโอเคนะครับ นี่ก็เลือกเป็น solo stage ตรงนี้ แล้วก็เปลี่ยนชื่อนะครับ เป็น chorus 2 แบบนี้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ผมเลื่อน คลิกตรงไหนก็ได้ครับหนึ่งครั้งเป็นคอรัส2ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆเลือกตรงนี้นะครับ ไปเป็น beat นะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆกดคลิกแบบนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ เพื่อให้เห็นเส้นตรงนี้นะครับ ตรงนี้ผมก็จะทำการลากตรงนี้ก่อนนะครับ เอาไทม์ไลน์ตรงนี้มาชี้บริเวณ ตรงจุดเริ่มต้นที่เราจะ Copy นะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆคลิกซ้ายค้างไว้แล้วก็ลากไว้นี้นะครับ แล้วก็ปล่อยนะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็กด Ctrl นะครับที่แป้นคีย์บอร์ดแล้วก็ C พร้อมกันนะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็กด Ctrl แล้วก็ V เห็นไหมครับ ก็จะถูก Copy มาวางที่คอรัส2แบบนี้นะครับ ตรงตามเส้นไทม์ไลน์ของเราที่วางไว้ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวผมก็ย่อก่อนนะครับ ในแนวตั้งตรงนี้ก็สามารถย่อได้นะครับ ย่อแบบนี้ได้นะครับ หรือว่าขยายแบบนี้ก็ได้นะครับนี่ก็ ย่อขยายแบบนี้ได้นะครับ ก็ตัวนี้ผมก็จะทำ ไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ แล้วตัว ให้เพื่อนๆคลิกมาที่ตัวคอรัส2แบบนี้นะครับ เพื่อนๆก็ใส่คอมเพรสเซอร์มันก่อนเลยนะครับ หนึ่งครั้งนะครับ Dynamic แล้วก็ไปที่ Multiband Compressor แบบนี้นะครับ กดออกไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็ คลิกที่ Select Effect Type 2 ตรงนี้ครับ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็มาที่ Pitch Shift Correct อีกครั้งหนึ่งนะครับ บริเวณช่อง สีดำตรงนี้ครับ ให้เพื่อนคลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็เลื่อนมาที่ตัว Generate Slide Shift Down นะครับ ตรงนี้ครับ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อนก็กดออกไปนะครับ แบบนี้นะครับ กดออกไปก่อนนะครับ เพื่อนๆคลิกที่คอรัสหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็มาคลิกที่บริเวณตรงนี้นะครับ Track Name หนึ่งครั้งแบบนี้นะครับ เพื่อนๆก็จะเห็น ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ตัวนี้จะเป็นการ pan นะครับ ผมจะ pan คอรัส1ตรงนี้นะครับ ไปที่ซ้ายสุดแบบนี้นะครับ แล้วเพื่อนๆก็ ดับเบิลคลิกตรงหน่วงเวลาตรงนี้นะครับ ใส่เป็น 15 นะครับ เรากด enter นะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็มาคลิกที่ ตัวคอรัส2นะครับ ตรงนี้นะครับ 1 ครั้งนะครับ แล้วก็ตรงนี้ตรง pan ตรงนี้เพื่อนๆก็ลากมาที่ขวาสุดแบบนี้นะครับ แล้วก็ ดับเบิลคลิกที่ตัว รูปเวลาตรงนี้นะครับ ให้เป็นลบ15แล้วก็ enter แบบนี้นะครับอ่ะเพื่อนๆลองมาฟังดูนะครับ
สิเฮ็ดจั่งใด ใ
ครับก็จะได้เสียงคอรัสแบบนี้ออกมานะครับผมจะลองฟัง เสียงคอรัสตรงนี้ดูครับ
ให้น้องคนดี
เดี๋ยวเราลองมาฟังกับพร้อมกับเสียงร้องนะครับ
สิเฮ็ดจั่งใด ให้ใจของเจ้าคืนมา ฮ้องไห้นำหากะบ่เห็นว่าสิมีทางใด ให้น้องคนดีเจ้าคนนี้ที่อ้ายฮักหลาย
เพื่อนๆก็จะได้เสียงคอรัสแบบนี้นะครับ